นำไปถ่ายทอดบอกสอนต่อ เพราะธรรมะของพระองค์เนี่ย พระองค์ตรัสว่าเป็นเอหิปัสสิโก คือเป็นธรรมะที่ควรที่จะเรียกกันเข้ามาดู นะชวนกันเข้ามาดูมาฟัง คำของตถาคต ก็อยากให้พวกเราทราบข้อมูลก่อนว่าคำตถาคตนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไรจากไหนนะ ซึ่งวันนี้จะ แจกแผ่นพับลำดับการสืบทอดพุทธวจนะให้กับพวกเราด้วยนะ เราจะได้ทราบที่มาที่ไปนะ ในนี้ก็จะมีไทม์ไลน์ไว้ให้นะว่า คำของพระศาสดาเนี่ย ยังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกภาษาไทยปัจจุบันเนี่ยเอามาจากไหน เอามาจากยุครัชกาลที่ห้าก๊อปปี้มาไม่ได้แต่งอะไรใหม่นะ ก๊อปปี้กันมา สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย นะ เรียกว่าพระไตรปิฎกจปรอักษรสยามรศหนึ่งหนึ่งสอง รัชกาลที่ห้าเป็นผู้ดำริธรรม โดยนิมนต์ภิกขุร้อยกว่ารูปทั่วประเทศ มาช่วยกัน เปลี่ยนพระไตรปิฎก จากอักษรขอมมาเป็นอักษรสยาม นะเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก ใช้เวลาทำอยู่ห้าปี นะ เอ่อเสียงมันก้องนะดูปรับเสียงนิดนึงนะ ผมช่วยดูปรับด้วยมันดังเกินไปมันจะก้องแล้วก็เสียงสะท้อนมากนะ ใช้เวลาทำห้าปีงานนี้จึงเสร็จ นะ ทีนี้หลักฐานที่ใช้ทำเนี่ย นำมาจากไหน นำมาจากสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ย นิมนต์ภิกขุมาสองร้อยกว่ารูปทั่วประเทศ มานั่งลอกพระไตรปิฎกใหม่ ยืมจากประเทศลาวกับลามันมา ภิกขุยุคนั้นก็ลอกเป็นอักษรขอม จารลงในใบลาน นะ ใช้เวลาห้าเดือนเสร็จ หลักฐานตรงนี้มาถึงรห้ารห้า นำมาเปลี่ยนอักขระใหม่ข้อมูลเดิม แค่เปลี่ยนอักขระใช้เวลาห้าปี หลักฐานตรงนี้ตกมาถึงยุคประมาณรัชกาลที่ เจ็ดแปด ตั้งคณะทำงานขึ้นมาปรับเป็นภาษาไทยปัจจุบันที่เราอ่านรู้เรื่อง เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ดังนั้นพระไตรปิฎกในภาษาไทยปัจจุบันทั้งหมดเนี่ย เป็นข้อมูลเดิมตั้งแต่ยุครัชกาลที่หนึ่ง ทีนี้ยุครัชกาลที่หนึ่งกับ ประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเอาข้อมูลมาจากไหน หลักฐานในโลกนั้น <coughs> ไปอยู่ที่ประเทศอินเดีย ยุคพระเจ้าอโศกมหาราชมีการกระจายคำสอนไปประมาณเก้าตำแหน่งทั่วโลก ที่สำคัญมาในดินแดนสุวรรณภูมิแล้วก็ศรีลังกา ปัจจุบันสองภูมิภาคนี้ยังมี พุทธศาสนาหลงเหลืออยู่ มาได้ยังไงคือมาในช่วงยุคพระเจ้าอโศก ซึ่งพระเจ้าอโศกเนี่ยเป็น กษัตริย์ของอินเดียเนี่ยในยุคประมาณพศสองร้อยกว่ากว่าพศสองร้อยกว่านะไม่ใช่ สองพัน กว่า นะ ห่างพระเจ้าปรินิพพานแค่ประมาณสองร้อยกว่าปี นะ ดังนั้นหลักฐานที่มาที่ไปเนี่ยใช้การก๊อปปี้กันก๊อปปี้ทรงจำนะแล้วก็คัดลอก นะก็ถ่ายทอดกันมา <coughs> ผ่านกันมา สองพัน กว่าปี ดังนั้น สองพัน กว่าปีไม่ได้ไกล คำสอนพระพุทธเจ้ายังคงอยู่ นะผู้นำประเทศแต่ละยุคเนี่ย ช่วยกันทำเอาไว้รักษาเอาไว้ปกปักรักษาเอาไว้ หลักฐานอีกตัวหนึ่งก็คือใน ยุครัชกาลที่หนึ่งที่เป็นพงศาวดาร ของกรุงศรีอยุธยา <coughs> หนังสือเล่มนี้ นะ <coughs> ก็มีการระบุเรื่องพุทธวจนะไว้ด้วย ว่าพุทธวจนะเนี่ยเหลืออยู่ประมาณห้าประเทศในโลก นี้ก็บันทึกไว้ว่า ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราชเขมราชคือกัมพุชรามราชคือหงสาวดีพม่าคืออังวะภูกาม ในประเทศอื่นนั้นเสื่อมสูญไป นะ หายค่อยๆอันตรธานไปเรื่อยๆคำแท้ๆของพระพุทธเจ้า นะ มาในยุครัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ทรงพระราชนิพนธ์ งานของท่านขึ้นมา คือหนังสือเล่มนี้ นะสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์เนี่ยนะ ก็ได้ แปลด้วยนะ พระราชนิพนธ์ตรงนี้พูดถึงพุทธวจนะด้วยเหมือนกัน นะ นี่คือพุทธวจนะ มีการกล่าวตรงนี้บอกว่า ในยุคนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนที่แต่งเติมและทำให้พุทธวจนะเนี่ยผิดเพี้ยน ท่านก็เขียนไว้ตำหนิเอาไว้ว่าไม่ควรไป แต่งเติมอะไรคำศาสดา ดังนั้นหน้าที่ของภิกขุเราเนี่ยทรงจำ นะ เพราะคำพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ สาวกาสาวโกสาวกแปลว่าผู้ฟัง ไม่ใช่ผู้บัญญัติ ศาสดาผู้เดียวเท่านั้นที่จะบัญญัติธรรมะและวินัย ธรรมะและวินัยต้องถูกบัญญัติโดย อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ คือตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่อรหันต์ประเภทมัคคานุคาคือผู้เดินตาม พระเจ้าจึงบอกความต่างกันระหว่างอรหันต์สัมมาสัมพุทธะกับอรหันต์ประเภท สาวกว่า เธอกับเราเนี่ยมีความสามารถต่างกันแค่ไหนนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคคันยูรู้มรรคมรรควิทูรู้แจ้งมรรคมรรคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมรรคานุคาผู้เดินตามมันในภายหลังเท่านั้นนะ เพราะนั้นพระเจ้าเลิศที่สุด มาถึงยุครัชกาลที่ห้า รอสี่แต่งสองอันนะ สองเล่มเล่มนี้ก็พูดถึงพุทธวจนะเหมือนกันนะ เล่มนี้ก็พูดถึงพุทธวจนะนะ มาถึงยุครัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าก็มีในในหนังสืออยู่สองเล่มนะ ที่ทรงพระราชนิพนธ์เองก็กล่าวถึงพุทธวจนะเช่นเดียวกัน ไปถึงยุครัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดเนี่ย <coughs> มีการกล่าวถึงพุทธวจนะ ในราชกิจจานุเบกษา วันที่สี่มีนาคมสองสี่เจ็ดศูนย์ บอกประเทศสยามจักเป็นคลังพระธรรมของโลกรักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะสิ้นการหาที่สุดมิได้ พุทธวจนะไม่ใช่ของใหม่ เป็นของที่ บุรพกษัตริย์ของเราผู้นำประเทศของเราเนี่ย แล้วก็ภิกขุทั้งหลายเนี่ยช่วยกันปกปักรักษามาตลอด วจนะแปลว่าคำพูดพุทธะเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า คือคำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรง มาถึงยุครัชกาลที่เก้า ในราชกิจจานุเบกษาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะว่าอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละ นะ ดังนั้นพุทธวจนะเนี่ยไม่เคยห่างเหินไปจากประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย มีทุกยุค นะ และผู้ที่กล่าวตรงนี้ก็คือผู้นำประเทศของเราเอง นะ ดังนั้น หลักฐานทั้งหมดเนี่ยเรานำมาทำเป็น รวบรวมเป็นหนังสือนะ ดึงมาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนั่นเองแล้วก็ฉบับหลวง ที่ ผู้นำประเทศเราทำขึ้น ดังนั้นใน เนื้อหาในหนังสือนั้นจะไม่มีความเห็นของใครใส่ลงไป พุทธวจนะไม่ต้องอธิบายเพราะพระพุทธเจ้านั้นเก่งที่สุดแล้วจะมีแต่คำศาสดาล้วนๆและเราจะบอก เล่มหน้าข้อของพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐไว้ด้วยว่า พระสูตรเนี่ย ที่เราดึงมาเนี่ยในเล่มนี้เนี่ยอยู่ในเล่มใดหน้าใดข้อใด ของพระไตรปิฎกในยุครัชกาลที่ห้า นะ ดังนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูพระสูตรเต็มได้ นะ แล้วเราก็ทำ ข้อมูลนี้ลงในแอปพลิเคชัน นะพวกเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ลงในโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตของเรา ซึ่งเราบรรจุพระไตรปิฎก ทุกๆสำนักทั้งภาษาไทยและภาษาบาลี แล้วก็ไปถึงโรมันสคริปต์ ของภาษาอังกฤษที่จะเชื่อมไปสู่พระไตรปิฎกทั่วโลกได้ นะ เพราะข้อมูลของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องตรงกัน พุทธวจนะจะต้องตรงกันทั่วโลก ศาสนาพุทธมีหนึ่งเดียว ข้อปฏิบัติจะเหมือนกันเป๊ะเพราะออกมาจากพระพุทธเจ้าคนเดียว ที่ข้อมูลไม่ขัดแย้งกัน นะ นั้นเท่ากับวันนี้โยมมีข้อมูลที่เป็นพระไตรปิฎกทุกสำนักนะทุกๆสำนัก หลายตู้ในมือถือของโยม สามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้เต็มที่นะ เหตุผลที่พระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> ท่านบอก ให้ฟังคำของท่านเพราะอะไรเพราะท่านมีความสามารถ ในการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว โดย